สวัสดีค่ะ วันนี้จัดบ้านจัดระเบียบ by ลุงอ้วนรับขนย้ายนะคะ วันนี้เราพาทุกคนมาดูนะคะ การจัดบ้านครั้งแรกของลุงอ้วนเลย มาดูซิว่าของทั้งหมดที่ทุกคนเห็นเนี่ยเราจะทำอะไรกับมันได้บ้างนะคะ ก่อนอื่นเลยเนี่ยพี่ๆเขาก็จะขนของเนี่ยออกมาทั้งหมดนะคะ ย้ายทุกอย่างออกมาตามคอนเซปต์ลุงอ้วนรับขนย้าย แล้วก็ทิ้งอุปกรณ์ทุกอย่างที่ลูกค้าเนี่ยไม่เอาละ เราต้องตัดใจกับมันได้สักที ไม่งั้นเนี่ยมันจะอยู่กับเราไปอีกนานแสนนานสิบปี ยี่สิบ ปีก็ยังอยู่เหมือนเดิมนะคะ นี่เลยก็จะเริ่มเอาของทุกอย่างเนี่ยออกมาจากชั้นทุกชิ้นเลยนะคะ ให้เป็นชั้นเปล่า เริ่มจากเอาของออกมากองเสร็จปุ๊บทำความสะอาดบ้านให้ลูกค้าก่อนเลยนะคะ โอ้นี่ทำสะอาดกว่าบ้านตัวเองอีก ปัดกวาดเช็ดถูให้ลูกค้าเสร็จสรรพเรียบร้อยเลยนะคะ ทุกอย่างทุกชิ้น โต๊ะเก้าอี้ขาโต๊ะกระจกหน้าต่างกำแพงเช็ดให้หมดถูให้เอี่ยมเอาให้เงานะคะ แล้วก็จะมาเริ่มเก็บของที่ลูกค้าเอาชิ้นนี้เอาชิ้นนี้ไม่เอาชิ้นไหนที่มันไม่มีประโยชน์แล้วเนี่ยเราก็จะนำไปทิ้งให้นะคะ อันนี้ก็ล้างตู้เย็นเวอร์ไปหน่อยนะคะ นี่ล้างให้ลูกค้าหมดเลยนะคะ เสร็จปุ๊บเราก็จะจัดให้แพ็คให้เก็บให้แยกของทุกอย่างนะคะ ที่เป็นหมวดหมู่เป็นโซนให้ลูกค้าว่าลูกค้าต้องการวางตรงไหน ก็จะแยกของให้ลูกค้านะคะ แล้วก็จะจัดเป็นโซนโอ้โหหน้าบีมคือไม่ไหวแล้วนี่ ก็จะแยกของให้ลูกค้านะคะเป็นประเภทเป็นตำแหน่งของมี marker เขียนให้ลูกค้าเรียบร้อยเลยว่าของอะไรวางอยู่ตรงไหนเราก็จะแพ็ค wrap ให้ อันนี้คือเป็นห้องเก็บของของลูกค้านะคะ ไม่ได้เป็นในส่วนของตัวบ้านที่ใช้จริง แต่ว่าถ้าเวลาจะมาหาของอะไรเนี่ยห้องเก็บของก็จริง แต่ว่ามันก็ต้องหาของให้เจอด้วยนะ ถ้าใครอยากจะจัดบ้านบ้านรกมาก หรือว่าไม่รู้จะจัดบ้านยังไง ไม่รู้จะย้ายอะไร ให้ลุงอ้วนไปจัดระเบียบบ้านให้เนี่ยลองโทรหาลุงอ้วนลองสัญญาอยู่นะคะสำหรับวันนี้ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย